ป๋ากินอะไร
ไก่ทอดหาดใหญ่
กลิ่นเครื่องเทศจะลอยขึ้นมาหอม
ฟินมากเลยอร่อยมาก ตุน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 วันนี้นะครับมีไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็ข้าวจี่ข้าวจี่นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวเหลือเวลาซื้อแบบพวกหมูปิ้งอะไรใดๆมาแล้วก็แช่ตู้เย็นอะไรไว้ อ่ะวันนี้จะกินแทนที่จะอุ่นปกติก็เอามาผสมสูตรข้าวจี่ซะหน่อย แต่ปกติเราจะทำในพิมพ์วอฟเฟิลนะแต่วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุม ตอนแรกมันก็จะดูบางเกินไปเวลาพลิกมันก็จะแตก มันก็จะแบบขาดอะไรเงี้ย แต่พอหนาขึ้นหน่อยเนี่ยโอเคเวลาพลิกก็จะง่ายขึ้น เป็นการเรียนรู้ในการทำอาหารลองผิดลองถูกกันไปนะครับส่วน ไก่ทอดหาดใหญ่ ไม่ต้องมาผสมแป้งหมักเองก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็มีสำเร็จรูปนะฮะของนัสลินเราเคยใช้อยู่
ตอนนี้
ข้ามคืน
ใช่ แล้วก็
แล้วก็ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
ตำ
น้ำอย่าผลีผลามใส่เดี๋ยว
ใช่ อันนี้แช่ตู้เย็น
หรือว่าถ้าไม่มีเวลาก็สักชั่วโมงนึง
กลับมาอีกหนกับไก่ทอดหาดใหญ่สูตรรสมือเมียโรยหอมเจียว
ให้อยู่แล้ว
พอกินอันที่แตกๆ ไอ้บางๆมันก็จะมี texture แบบหนึ่งไอ้หนาๆก็จะมี texture อีกแบบหนึ่ง บางๆนี่ก็จะ ตรงขอบที่มัน แข็งๆกรอบๆนี่อร่อยมาก
เหมือนเวลาไปกินบีบิมบับอะนะ
ไอ้ข้าวยำเกาหลีอ่ะ เวลาเขามีหม้อร้อนอ่ะ คลุกไปคลุกมาคลุกไปคลุกมาไอ้ตรงที่มันอยู่ติดกระทะนะอร่อยมาก ของเด็ดของเขาคือ หอมเจียว กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย สุดยอด ไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ทอดมันก็จะมีหลากหลายนะ อย่างของหาดใหญ่ก็จะมีเอกลักษณ์อ่ะ
กลิ่นเครื่องเทศจะลอยขึ้นมาหอม